สวัสดีค่ะ จากเพจเติมบุญเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็จะมาสาธิต การทำลูกสตรอเบอรี่นะคะ แบบนี้นะคะ สวยงามอย่างนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นก็จะบอกว่าริบบิ้นที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ หรือว่า หกสิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถ้าเป็น จากเพจเติมบุญเหรียญโปรยทานเนี่ย จะมีชุด ดี ไอ วาย ที่เราจะตัดสำเร็จไว้ให้แบบนี้นะคะ พร้อมกับ ใบสำเร็จแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะขออนุญาตว่าอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ย ก็จะใช้ใบสำเร็จจากชุด ดี ไอ วาย ก่อนนะคะ แล้วก็ในโอกาสหน้าเนี่ย เดี๋ยวจะหา โอกาสมาอัพคลิปนะคะ วิธีการ ทำใบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใบส้ม ใบสตรอเบอรี่ หรือว่าใบมังคุดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่ริบบิ้นนะคะ เบอร์สอง ความยาวอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ นิ้ว พับครึ่งค่ะ พับครึ่งตรงกลางนะคะ วันนี้จะขออนุญาต ริบบิ้นที่จะนำมาสาธิตเนี่ย จะขออนุญาตใช้เป็นริบบิ้นสีนะคะ เพื่อที่ว่า ตอนทำเนี่ยจะได้เห็นชัดเนาะว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ริบบิ้นลายสตรอเบอรี่เลยเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเห็นลายเส้นเห็นการสอดไม่ชัดนะคะ เพราะว่าอันนี้เวลาสอดไขว้กันแล้วเนี่ยจะค่อนข้างแบบ เนียนหน่อย แล้วเดี๋ยวมันจะเห็นไม่ชัดนะคะ ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหน ก็อยากให้ดูแบบชัดๆ ก็เดี๋ยวจะขอใช้ริบบิ้นคนละสีกันเลยนะคะ แต่ว่าได้พยายามเลือกริบบิ้นที่เป็นเนื้อที่ใกล้เคียงกับ กับริบบิ้น ทำสตรอเบอรี่มาแล้วนะคะ จะได้ดูว่าความยากง่ายในการดึงการสอดอะไรเงี้ยมันไม่แตกต่างกันมากนะคะ มาเริ่มต้นเลยค่ะที่เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองค่ะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะขึ้นฐานสี่ อันนี้เหมือนในคลิปลูกส้มเลยนะคะ ถ้าใคร เคยได้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เส้นที่สามค่ะ มาคล้องเส้นที่สองนะคะ อาจจะขอไปช้าๆนิดนึงนะคะ จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ มาคล้องเส้นที่สาม เหมือนเดิมที่เคยบอกไว้นะคะ บางคนอาจจะถนัดเอาปลายสอดเข้านะคะ หรือว่าจะถนัดทำแบบนี้ก็ได้นะคะ คือ สอดผ่านเส้นแรกมานะคะ นี่นะคะ โอเค ก็ดึงนะคะ ให้ตึงขึ้นเป็นฐานสี่นะคะ แล้วก็จะได้อย่างนี้เป็นฐาน สี่แฉกนะคะ แล้วอันดับต่อไปเราก็จะมาทำฐานแปดนะคะ ก็จับมาหนึ่งเส้นค่ะ เริ่มที่เส้นล่างก็ได้นะคะ ตามความถนัด ทะแยงมุมไป เราจะทะแยงจากมุมนี้ไปที่มุมนี้นะคะ ทะแยงมุมไปค่ะ ริบบิ้นเอียงไปทางฝั่งไหนนะคะ ให้เลือกริบบิ้นฝั่งนั้นถัดไป เป็นเส้นถัดไปก็คือนี่นะคะ ริบบิ้นเอียงมาทางนี้ เลือกเส้นทางนี้เป็นเส้นถัดไปนะคะ ทะแยงมุมไปค่ะ จากทางนี้ไปทางนี้นะคะ ทับเส้นแรกไปเลยค่ะ ริบบิ้นเอียงมาฝั่งนี้ เลือกเส้นนี้เป็นเส้นถัดไปค่ะ ทะแยงมุมลงมาค่ะ ทะแยงมุมลงมาเลยนะคะ และเหลือเส้นสุดท้ายค่ะ เป็นเส้นฝั่งนี้นะคะ ก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดปลายริบบิ้นลงมาเพื่อล็อกนะคะ ล็อกริบบิ้นเส้นอื่นๆนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็กดนะคะ ย้ำๆ กดเน้นๆลงไปหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ตัวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นฐานแปดแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆท่านอาจจะมักจะใส่ใบนะคะ เข้าไปในขั้นตอนที่เป็นฐานสี่ แล้วก็ขัดฐานแปดนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็สำหรับตัวก็เองเนี่ยก็จะมักจะชอบเอาใบมาติดทีหลังนะคะ เพราะว่าจะรวดเร็วกว่า แล้วก็ไม่ต้องแบบ มีความกังวล ยิ่งสำหรับถ้าเป็นแบบมือใหม่หัดทำหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ใบจะอยู่ยังไง จะไล่เส้นทิศทางไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ไม่ต้องกังวล ก็เดี๋ยวเอาใบมาติดทีหลังค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะลองทำให้ดูนะคะ ว่าวิธีใส่ใบตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย แล้วก็ล็อกใบไว้เนี่ยทำยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวได้ฐานแปดแล้วเรามาต่อกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานแปดแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็มาทำขึ้นเหมือนลูกส้มเลยค่ะ <coughs> หยิบมา หนึ่งเส้นนะคะ เส้นใดก็ได้นะคะ แล้วก็เส้นที่สองขึ้นมาทับค่ะ เส้นที่สามขึ้นมาทับค่ะ ตานี้จะแตกต่างจากลูกส้มนะคะ นิดนึงตรงที่เราจะใช้จำนวนเส้นที่ขึ้นมาพาดทับเนี่ยมากกว่านะคะ อ่า เส้นที่สี่ขึ้นมาทับค่ะ หยิบไปจนถึงเส้นที่ห้านะคะ ตอนนี้ห้าเส้นแล้วนะคะ ขึ้นมาเรียงกันอยู่แบบนี้นะคะ เรียงทับกันขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ห้าเส้น เส้นที่ห้าขึ้นมาแล้ว เราจะปล่อยเส้นล่างสุดลงมาพาดไว้ค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงมาพาดไว้นะคะ ขออนุญาตเอาใบออกเนาะ จะได้ไม่เกะกะนะคะ จะได้ดูถนัดถนัด พอเส้นที่หนึ่งลงมาอ่าปล่อยเส้นล่างสุดลงมาแล้วใช่ไหมคะหยิบเส้นถัดไปค่ะขึ้นมาพาดไว้บนสุดอย่างนี้นะคะปล่อยเส้นล่างสุดลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดค่ะ ปล่อยเส้นล่างสุดลงมาค่ะ หยิบเส้นถัดไปขึ้นมาพาดนะคะ และปล่อยเส้นล่างสุดลงมาค่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าไม่มีเส้นถัดไปให้เราหยิบแล้วใช่ไหมคะดูจากนี้แต่จะมี ช่องเกิดขึ้นตรงนี้หนึ่ง สอง สามและสี่นี่นะคะช่องขึ้นมาที่ยังไม่มีริบบิ้นสอดออกเลยใช่ไหมคะนี่นะคะสี่ช่องและริบบิ้นข้างบนที่เราหยิบขึ้นมาพาดกันไว้ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่เส้นเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการให้ริบบิ้นทั้งสี่เส้นนี้สอดออกแต่ละช่องที่บอกไว้เมื่อเมื่อตอนต้นนี้นะคะอาจจะเปลี่ยนมุมจับนิดนึงเพื่อให้เห็นถนัดนะคะมากขึ้นเนาะ โทษนะคะอ่ะเคลียร์มุมตัวเองให้ชัดเจนนะคะนี่มีช่องที่หนึ่งนี่นะคะช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่อย่างนี้นะคะอ่ามาเริ่มกันที่เส้นล่างสุดเส้นแรกเลยค่ะเราจะสอดออกช่องที่หนึ่งนะคะสอดออกไปเลยค่ะ ช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นล่างสุดนะคะเส้นล่างสุดต่อมา เราจะสอดให้ออกช่องที่สองค่ะแต่ เราจะต้องสอดผ่านช่องที่หนึ่งด้วยนะคะสอดช่องที่หนึ่งผ่านไปออกช่องที่สองค่ะ ช้าๆไปพร้อมๆกันนะคะ เส้นล่างสุดถัดมาค่ะเราจะสอดให้มาออกช่องที่สามตรงนี้นะคะ โดยผ่านช่องที่หนึ่งช่องที่สองแล้วก็มาออกช่องที่สามอย่างนี้นะคะ ทำไม่ออกช่วยมันได้ค่ะนี่นะบิดพลิกนิดหน่อยนะคะ อ่า เหลือเส้นสุดท้ายค่ะเราจะให้มาออกช่องสุดท้ายตรงนี้นะคะคือช่องที่สี่โดยผ่านตั้งแต่ช่องที่หนึ่ง สอง สามมาออกช่องที่สี่นะคะเราก็สอดเข้าไปเลยค่ะช่องที่หนึ่งช่องที่สอง ถ้ามันไม่ออกเราก็ช่วยนะคะช่องที่หนึ่งช่องที่สองตอนนี้ยัง ค้างไว้ที่ช่องที่สามใช่ไหมคะเราดันให้ออกช่องที่สี่เลยค่ะเอามาสอดให้ออกช่องที่สี่นี่นะคะ โอเคก็แปลว่าตอนนี้ทุกช่องนะคะมีริบบิ้นสอดผ่านออกมาแล้วเราก็ ดึงจัดทรงเลยค่ะ ดึงจัดทรงนะคะก็ค่อยๆดึงค่ะไม่ต้องรีบร้อนนะคะตรงนี้ ดึงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการใส่เหรียญตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ดึงเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าเราจะใส่เหรียญนะคะ ไปตั้งแต่ตรงนี้เลย เพราะว่าสตรอเบอรี่เนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาพอเราทำเสร็จเนี่ย ช่องมันจะปิดแล้วมันจะไม่มีช่องให้เราใส่เหรียญได้เหมือน เหมือนส้มหรือว่าเหมือนมังคุดนะคะ ก็พอใส่เหรียญไปแล้วก็จัดเก็บทรงนิดนึง จะสังเกตว่าจะแตกต่างจากส้มเห็นไหมคะ จะดูเป็นลูกนูนๆขึ้น เห็นไหมคะ โอเค ก็ได้ทรงออกมาเป็นพอเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมคะ จัดเก็บข้างบนสวยงาม นะคะ อาจจะยังไม่ต้องแน่นมากนะคะ ให้เป็นพอดีพอดีนะคะ ก็ได้แล้วเราก็ทำการพลิกเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกมา อ่า อันนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะมาเก็บนะคะ สอดริบบิ้นไปนะคะ เดี๋ยวเปิดให้เห็นก่อน หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ นับถัดไป หนึ่ง สอง สาม เส้นแล้วพาดลง ดูอีกทีนึงนะคะ หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พาดไปตามทิศที่เห็นไหมคะว่าริบบิ้นวน วนไปทางไหน อย่างนี้นะคะ เราก็จะพาดไปตามทิศนั้นนะคะ พาดไปตามทางนั้นเลย ไม่ ไม่สวน ไม่สวนมาอย่างนี้นะคะ ก็ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไป หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็พาดลงนะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไป หนึ่ง สอง สาม พาดลงค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ นับไป หนึ่ง สอง สาม พาดลงค่ะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ เหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็พาดลงค่ะ หยิบมาอีกหนึ่งเส้นค่ะ นับไป หนึ่ง สอง สาม พาดลงค่ะ อ่า ทีนี้เราจะเห็นว่าเหลือ สาม เส้นสุดท้ายใช่ไหมคะ ถ้าเราหยิบมาหนึ่งเส้น นับไปมันจะไม่พอ สาม เส้นละ เราก็จะทำการสอดนะคะ สาม เส้นนี้เข้าไปทีละช่องเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่อยู่ไกลตัวที่สุด เห็นไหมคะ นี่นะคะ เส้นที่หนึ่ง เราจะมาทำการสอดเข้าช่องนี้นะคะ คือช่องที่อยู่ถัดจากลายริบบิ้นเส้น เส้นสุดท้ายเมื่อกี้ที่มาพาดลง นี่นะคะ เราจะมาทำการสอดเข้าไปในลายช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปเลยค่ะ เส้นที่สองค่ะ เราจะสอดให้ออกเส้นที่สอง โดยผ่านตั้งแต่เส้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง มาออกช่องที่สอง สอง อย่างนี้นะคะ และช่องที่สามค่ะ เราจะทำการสอดตั้งแต่ช่องที่หนึ่ง สอง และมาออกช่องที่สามนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ดึงเลยค่ะ ดึง ถ้าริบบิ้นบิดเราก็สามารถจับลายให้มันเป็นไปตาม ลายริบบิ้นได้นะคะ บิดแล้วก็พลิกกลับมานะคะ ไม่ต้องตกใจ แล้วก็ดึงเก็บทรงริบบิ้นค่ะ ดึงจัดทรงนะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆดึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงแบบ รุนแรงมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยับเนี่ยนะคะ เห็นไหมนี่ยับนิดนึงละ เดี๋ยวมันจะไม่ มันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็ดึงไปเลยค่ะ ดึงจัดทรงนะคะ ค่อยๆดึงไป โอเคค่ะ นะคะ แล้วก็ระวังอย่าให้มันแบบรุนแรงมาก อย่าดึงรุนแรงมาก เพราะมัน มันจะทำให้ตรงนี้ยับ แล้วมันจะไม่สวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว ตอนเราต้องมาสอด อ่า ทำก้นสตรอเบอรี่อีกทีนึงเนี่ย เดี๋ยวจะยากด้วยนะคะ โอเคค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำก้นสตรอเบอรี่นะคะ ให้เป็นทรงที่แบบเห็นไหมคะ ย้อยๆลงมาอย่างนี้เนาะนะคะ โอเค อ่าค่ะ เมื่อกี้เราจัดเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็พลิกกลับมาเลยค่ะ พลิกด้านกลับมานะคะ อ่ะ เปิดเส้นต่างๆออกก็ได้ค่ะ จะได้แบบ ง่ายนะคะ เห็นง่าย นะคะ เราจะหยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ หยิบขึ้นมาเส้นใดเส้นหนึ่ง เส้นไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นับไป เราจะมาสอดเข้าเส้นนี้ ซึ่งถ้าเรานับวนไปข้างหน้าตามลายริบบิ้นเช่นเดิมนะคะ มันจะนับได้ห้าช่องนะคะ นับจาก นับถัดไปจากเส้นที่เราหยิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเยอะใช่ไหมคะ เดี๋ยวแบบสับสน เราก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ เรานับฝั่งใกล้ นับย้อนหลังมาสองนะคะ ลายริบบิ้นเราหยิบมาหนึ่งเส้น ทาบดูลายเห็นไหมคะ เราจะนับถัดจากเส้นที่เราหยิบมาสองเส้นค่ะ หนึ่ง นับถอยหลังนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ แล้วเราก็จะมาท่านี้นะคะ สอดลง เห็นไหมคะ ริบบิ้นจะคว่ำเป็นท่านี้นะคะ ดูนะคะ ริบบิ้นคว่ำเป็นท่านี้เนาะ สอดลงที่เส้นเลยค่ะ ยังไม่ต้องดึงให้ตึงนะคะ ยังไม่ต้องดึงให้ตึง เพราะว่าเดี๋ยวทุกเส้นเนี่ยจะต้องมาสอดผ่านเข้ารูตรงกลาง จะได้สอดง่ายหน่อยนะคะ ก็เราก็ทำเดินหน้าไปค่ะ ริบบิ้น ริบบิ้นโค้งไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำเส้นถัดไป เราไม่ทำ ไม่ทำย้อนกลับมาเนาะ ทำเดินหน้าไปอย่างนี้นะคะ อ้อมหลังค่ะ นับถอยหลังไป หนึ่ง สอง อ้อมหลังเส้นแรก เห็นไหมคะ โค้งลงมาสอดออกนะคะ ที่ช่องนี้ ลายที่สอดนะคะ สอดออกมาเลย นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ เส้นถัดไป นี่นะคะ อ้อมหลังไปเลยค่ะ นับย้อนนะคะ หนึ่ง สอง เราจะมาออกช่อง ช่องนี้นะคะ ลายที่สอดเนี่ย เราจะไม่ได้สอด สอดอันนี้ เห็นไหมคะ เราจะไม่ใช่สอดตรงนี้ ข้างนอกที่เพิ่งโค้งไปเมื่อกี้ แต่เราจะสอดตัวที่อยู่ด้านใน นี่นะคะ อ่า โค้งไปนับถอยหลัง หนึ่ง สอง สอดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ อ่า ให้พอดีพอดีก่อน ยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ เส้นถัดไปค่ะ วนโค้งหลังนับถอยหลังไป หนึ่ง สอง อ้อมมาสอดเลยค่ะ เราจะสอดเข้าไปข้างในก่อนนะคะ ผ่านจากทุกเส้นที่โค้งๆเมื่อกี้ แล้วก็ไปสอดเข้าลายของช่องที่เราจะเอาออกนี่นะคะ เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ โอเคค่ะ เส้นถัดมาค่ะ นับถอยหลังไป หนึ่ง สอง สอดเข้าจากข้างในเลยนะคะ เสียบออกมาอย่างนี้นะคะ โอเค นี่ค่ะ เราตรงนี้เรายังไม่ต้องดึงแน่นเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาริบบิ้นสอดเข้าไปง่ายๆนะคะ เส้นถัดมาค่ะ นับถอยหลังไปสองนะคะ <coughs> วันนี้เจ็บคอนิดนึง อ่า นับถอยหลังไปสองนะคะ สอดเข้าไปข้างในนี่นะคะ ตรงกลางนะคะ หาทางออกค่ะ ก็คือนี่เห็นไหมคะ ให้ดูนะคะ เห็นไหม ทางออกได้นะคะ นี่ค่ะ ก็ดึงเบาๆนะคะ ทีนี้ อ่า จะสาธิตให้ดูว่าถ้าเราสอดได้หมดอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ ก็ได้เลย ก็ทำไปจนครบหมดเลยนะคะ แต่ว่าบางกรณีเนี่ย ยิ่งเส้นหลังๆเนี่ย เราจะสอดยาก ถูกไหมคะ จะสอดเข้าไปแล้ว เอ๊ะ หาช่องออกยาก อะไรอย่างนี้เนาะ เราก็จะมีตัวช่วยค่ะ มีตัวช่วยนะคะ ก็คือวันนี้มีอุปกรณ์เพิ่มมานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ forceps นะคะ หรือว่าแหนบก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ถ้าอันนี้จะสาธิตให้ดูในกรณีที่ว่าถ้าเราแบบสอดไม่ออกหาทางออกไม่เจอนะคะ แต่ถ้าใครแบบทำหาทางออกได้เจอหมดเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆ อย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้ากรณีที่เราหาทางออกไม่เจอใช่ไหมคะ นับเส้นนี้ใช่ไหมคะ เรานับถอยหลังมา หนึ่ง สอง ลายที่จะต้องออกคือลายนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาแหนบสวนเข้าไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เอาแหนบสวนเข้าไป เห็นไหมคะ มันจะมาออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็หนีบกับเส้นที่เราจะเอาเข้าสอดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็ดึงตามลายออกมาเลย เห็นไหมคะ ง่ายมาก แล้วก็ลูกสตรอเบอรี่เราก็จะไม่เสียทรงนะคะ แต่ถ้าเราสอดได้ก็สอดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ นะคะ อ่ะ เมื่อกี้นี้คือสาธิตให้ดูกรณีที่ว่าหาทางออกไม่ได้ หรือว่าดันยังไงก็หาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะยิ่งหลังๆเนี่ยมันจะยิ่งแน่น หรือว่ายิ่งแคบแล้วมันจะหาทางออกลำบากเนาะ ก็เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ นับถอยหลังไป หนึ่ง สอง สอดเข้าตรงกลางนะคะ สอดเข้าตรงกลางก่อน หาลายออกค่ะ นี่เลยนะคะ ออกลายนี้ปกติ โอเคค่ะ พอสอดครบหมดทุกอันแล้วใช่ไหมคะ เก็บเลยค่ะ แล้วก็จะมาดึงเก็บทีละเส้นนะคะอ๋อ นี่นะคะ เมื่อกี้ข้ามไปเส้นหนึ่ง ดึงเก็บไปทุกๆเส้นเลยค่ะ จนให้ได้ทรง นี่เห็นไหมคะ ก้นมันก็จะค่อยๆชิดนะคะ แล้วเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ ก้นก็จะค่อยๆชิดเป็นแบบลักษณะนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเก็บนะคะ แล้วเราเห็นบางเส้นอาจจะยังพองอยู่นะคะ อย่างเช่นสมมติยกตัวอย่างนี้นะคะ อาจจะยังพอง แล้วเราแบบเราไล่ไม่ถูก ไล่ไม่ถูกนะคะ ถ้าจะไปดึงใหม่หมดทุกเส้นก็อาจจะทำให้ทรงสตรอเบอรี่เบี้ยวได้นะคะ ให้สังเกตแบบนี้ค่ะว่าเมื่อกี้เราสอดแบบนับถอยหลังไปสองเส้นใช่ไหมคะ แล้วถึงสอด เพราะฉะนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าเส้นไหนที่ยังไม่เข้าที่ไม่เรียบร้อยหรือเก็บยากนะคะ เราจะเก็บเฉพาะเส้นนั้นเส้นเดียว เส้นอื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ดูเส้นที่ยังพองอยู่เห็นไหมคะ เรานับถอยหลังจากเส้นของเขามา หนึ่ง สอง แปลว่าเส้นนี้ที่โผล่อยู่ตรงนี้นะคะ คือเส้นของเขาเราก็ดึงเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ อืม อันนี้เป็นเทคนิคสังเกตเองง่ายๆนะคะ ที่แบบก็ ก็ใช้เองนะคะ โอเค แล้วก็จนเป็นที่พอใจนะคะ สมมุติว่าพอใจแล้วนะคะ ค่ะ ซึ่ง อ่า เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะตัดเก็บริบบิ้นไปเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า อ่า ถ้าที่เคยบอกไปในคลิปลูกส้มนะคะ บางทีเราตัดเก็บลายข้างบนนี้เลยเนี่ย มันทำให้ลาย ลายของริบบิ้นปลายที่เก็บเนี่ย มันโผล่ขึ้นมาทางด้านบนลูกใช่ไหมคะ เวลาเราหิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าแบบ เออ ลายโผล่มาเนาะ เห็นเส้นปลายริบบิ้นนิดหน่อยก็จะไม่สวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราพาดเก็บไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นเป็นในแนวลายลงอย่างเงี้ย ก็จะทำให้งานเราเรียบร้อยมากกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะทำให้ลูกมันแน่นนะคะ สวยงามขึ้นนะคะ เราก็หยิบมาเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ พาด อ่า เราจะสอดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ก็สอดไปเลยค่ะ ลองทาบดูว่าถ้าเราวางตามลายเห็นไหมคะ มันจะมาออกเส้นนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมคะ ถ้าวางตามลายจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สอดไปเลยค่ะ จะออกตามแบบแนวของริบบิ้นเลยนะคะ อันนี้จะไม่ยากเห็นไหมคะ ก็ไล่เก็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปทีละเส้นเรียงกันไปเลยนะคะ จะ จะวนไปทางนึง หรือจะวนทางนี้อย่างนี้ก็วนเป็นทิศทางเดียวกันนะคะ อ่า เก็บไปเรื่อยๆเลยค่ะ วางเห็นไหมคะ ลายนะคะ ก็จะเห็นว่าจะออกสามเส้นนะคะ นี่นะคะ อ่า สอดเก็บไปเลยค่ะ โอเค เห็นไหมคะ เส้นสุดท้ายแล้วก็เก็บริบบิ้นครบหมดแล้วนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ วันนี้แบบเจ็บคอนิดหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตัดนะคะ ตัดปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะโอเคค่ะ แล้วก็เก็บงานเสร็จ ตัดเก็บปลายริบบิ้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาที่วิธี ติดใบนะคะ ในชุด ดี ไอ วาย ลูกสตรอเบอรี่ของเพจเติมบุญเหรียญโปรยทานเนี่ยก็จะมีใบสำเร็จไปให้ใช่ไหมคะ วิธีการติดใบนะคะ เริ่มแรกได้มาเนี่ยก็เอากาวสองหน้านะคะ มีอุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือกาวสองหน้านะคะ ตัดแปะลงไปในใบนะคะ ทีนี้ใบเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วปลายมันจะมีเหลืออยู่อย่างนี้ เราก็ใช้วิธี กางเจ้าก้านที่เหลือเนี่ยนะคะ ออกเป็นสองฝั่งนะคะ เพื่อมันไม่ให้มันนูนฝั่งใดฝั่งหนึ่งมากเกินไปนะคะ แล้วเราก็ตัดแปะนะคะ ลงไปเลยนะคะ แปะกลางอันนี้ไปนะคะ ทีนี้ปลายที่เหลือเนี่ยเราก็ตัดออกก็ได้นะคะ นะคะ ตัดออกนี่นะคะนิดหน่อย แล้วเราก็ดัดใบนะคะ ให้มันโค้งๆนะคะ เดี๋ยวมันจะได้รับกับทรงของลูกสตรอเบอรี่นะคะ นะคะ ก็โค้งนิดหน่อยจะได้รับเข้ากับทรงของลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็แกะออกเลยค่ะ แกะกาวสองหน้าออกนะคะ แล้วก็ กะจุดกึ่งกลางค่ะ มาติดลงบน ลูกเลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ใบก็จะโค้งรับพอดีนะคะ ก็จะได้อย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกสตรอเบอรี่นะคะ ที่ติดใบ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็มาแล้วก็เมื่อกี้นะคะ ที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าเดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูนะคะ ว่าถ้าจะใส่ใบตั้งแต่ต้นนะคะ จะทำยังไง อ่า อันนี้นะคะ ถ้าจะใส่ใบตั้งแต่ต้นนะคะ เดี๋ยวนิดนึงนะ นี่ค่ะ ขึ้นฐานสี่นะคะ เหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้นที่สี่มานะคะ คล้อง เอาเส้นที่สามสอดเข้าไปนะคะ ได้สารฐานสี่อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ขัดฐานสี่แบบเดิมเลยนะคะ แบบขึ้นต้น แล้วเราจะเอาปลายนี้นะคะ ก้านของสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะ ฝั่งที่เป็นห่วงก็ไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้สอดเข้ามาเลยค่ะ สอดเข้ามานะคะ อย่างนี้นะคะ อาจจะเอาใบเนี่ยลูดออกไปห่างๆก่อนนิดนึงนะคะ อ่ะ สอดเข้ามานะคะ สอดเข้ามาแล้วได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ขัดฐานแปดค่ะ หนึ่งนะคะ เส้นที่หนึ่ง นะคะ เก็บมาทางนี้นิดนึง เส้นที่สอง นะคะ ไปทางไหน ขัดฐานแปดแบบปกตินะคะ แบบที่เราทำกันนะคะ เส้นที่ รู้สึกเหมือนแบบ <laughs> โฟกัสจะเอียงใช่ไหมคะ มือก็จะตกกล้องไปเรื่อยๆ อ่า เส้นที่สามนี่นะคะ เอียงไป และเส้นสุดท้ายนี่มาล็อกใช่ไหมคะ มาล็อกริบบิ้นเหมือนเดิม ทีนี้ ใบมันก็อาจจะหลุดได้ใช่ไหมคะ ก้านนี้มันก็อาจจะไหลหลุดได้ เราก็จะทำการ กางไว้อย่างนี้นะคะ แล้วแม็กนะคะ ถ้าไม่มีแม็กนะคะ หรือเอาสะดวกก็คือสกอตเทปเลยค่ะนะคะ กางไว้อย่างนี้ แล้วก็แปะลงไป นี่นะคะ นี่สกอตเทปนะคะ กางแล้วก็แปะลงไป เห็นไหมคะ แล้วก็กดย้ำย้ำย้ำเหมือนเดิมนะคะ ใบก็จะอยู่อย่างนี้นะคะ เวลาทำเราก็รูดรูดตัวใบสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ออกมาห่างนิดนึงก่อน แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ค่อยรูดลงกลับลงมาชิดนะคะ เหมือนเดิม แล้วเราก็จะเริ่มวิธีการ อ่า พอได้ฐานแปดเราก็จะเริ่มวิธีการของการทำลูกสตรอเบอรี่เหมือนอย่างที่บอกไว้ในคลิปตั้งแต่ต้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นี่ อ่า คลิปอาจจะผ่านไปแบบกระท่อนกระแท่นนิดนึงนะคะ ด้วยว่าก็ป่วยด้วยนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนี่เดี๋ยวจะมาอัดคลิปสตรอเบอรี่แก้ตัวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการใช้ใช้ริบบิ้นที่เป็นลายสตรอเบอรี่เลยนะคะ วันนี้ก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ